เนี่ยจากที่ฟังป้าพูดวันนี้นะคะยังไงซะถ้า อย่างน้อยต้องมีสักสองสามคนแหละ ที่แบบว่า เออเรายังไม่ได้ วางแผนด้านการเงินของเราเลยเนาะ ลองดู ก็ อย่างน้อยเป็นจุดประกายนิดนึงก็ยังดีนะคะว่า ว่าคนเราต้องมีการลงทุน แล้วค่อยจะขวนขวายหาความรู้อะไรค่อยไปหาหาเอาที่อื่นนะคะตามป้าไม่ได้นะคะ <laughs> พาลงโถงลงเหวน้ำกันบ่ได้เด้อ อันตรายนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะ มันอันตรายต้องรอบคอบ ก็ไปหาคนที่มีความรู้ค่ะ ป้าก็แค่อยากให้ความรู้ว่าเออ คนเราต้องมีการลงทุนนะ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับ เงินฝากของเราไม่ให้เงินของเรานั้นมันด้อยค่าไปตามกาลเวลา ครบรอบแล้วนะคะพอมาจบอันนี้หลักสุดท้าย พอหลักสุดท้ายเนี่ยมันจะตรงกับหลักที่เราขึ้นต้นเมื่อกี้นี้นะคะเนี่ยให้ พอมันเหลือสองห่วงแบบนี้นะ ให้จุ่มหัวเข็มเนี่ย ลอดช่อง ลอดช่องนี้ไปเลยนะคะก็คือลงช่องนี้แหละทำเหมือนเดิมเลยค่ะแค่เปลี่ยนสี เพราะป้าต้องเปลี่ยนสีมาเป็นสีเข้มแล้วไง แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง พอขึ้นโซ่หนึ่งเสร็จดึงขาขึ้นไปนิดนึงนะคะแล้วก็พันหัวเข็มเสร็จก็ลงเหมือนเดิมเลยค่ะคราวนี้ลงให้มันตรงหลักนี้เลยนะคะนี่ ลงไปตรงหลักโซ่สามนี่แหละโซ่สามที่ขึ้นต้นเมื่อกี้นี้นะคะ ลงทับลงไปให้มันเป็นหลัก F ทับอยู่บนโซ่สาม มันก็เป็นหลักเดียวกันนั่นแหละนี่นะคะ นะมันก็จะได้ F ที่ตรงกับโซ่สามเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ F อีกสองหลักก็จะเป็นสามหลักครบ เสร็จก็จะเป็นตอนขึ้นต้นเสร็จแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราถักอ่ะมันจะง่ายๆเฉพาะลายนั่นแหละค่ะแล้วมันจะยากแต่ตอนจบนี่แหละ ตอนมาจบแถวจบแถวเนี่ยบางคนก็จบไม่ค่อยเป็น เสร็จแล้วจากนั้นไปมันก็จะเหมือนเดิมก็โซ่สามแล้วก็ เอฟ สาม โซ่สาม เอฟ สาม ลายนี้ทำผ้าห่มก็ได้นะคะสำหรับคนที่ถามมาเรื่อง ถักผ้าห่มอะเนาะ ลายนี้ถักผ้าห่มได้สามสีก็จะเป็นลายลาย โซ่สามเนี่ยก็จะได้สีแบบนี้ค่ะ โซ่สามแล้วก็ เอฟ สาม ป้าเลือกหุ้นป้าก็ฟังนักวิเคราะห์อะไรค่ะ ฟังนักวิเคราะห์รายการนั้นรายการนี้ฟังข่าวคือฟังทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจนค่ำเลย ฟังทีละรายการรายการเรียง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 ไปเรื่อยๆ คือเราไม่รู้เรื่องไง เรามาจากศูนย์เลยอะคือไม่รู้อะไรเลย เราก็เริ่มเริ่มดำน้ำเลย คือเริ่มเดาเลย ก็ฟังฟังฟังแล้วก็เดาซื้อตามเขาไปเลย ซื้อแล้วก็ติดดอย พอติดดอยเฮ้ย เราต้องเรียนกราฟว่ะ <laughs> ต้องหัดดูกราฟว่ะ ตอนแรกตอนแรกฟังพื้นฐานใช่ไหม ฟังพื้นฐานเสร็จ อุ้ยเขามีสอนเขามีสอน ทักเข้าไปลองถามดู ลูกสาวทักให้ ทักเข้าไปลองถามดูคอร์สละเป็นหมื่น เป็นหมื่นโอ้ย เรียนเอาเองก็ได้ดอก <laughs> ค่อยๆดูว่าเอา มันมีฟรีๆเต็มไปหมดเนาะใน YouTube มีคนสอนเยอะแยะไปหมด ก็ดูดูไปเรื่อยๆ พอติดดอย อุ้ยต้องเรียนกราฟ เรียนกราฟทักเข้าไปให้ลูกทักเข้าไปถาม เป็นหมื่นเหมือนกันค่ะ คอร์สละเป็นหมื่นนะ สอนดูกราฟ สอนอ่านงบการเงิน สอนพื้นฐานอะไรเนี่ย เป็นหมื่นทุกอย่างนะคะ กว่าจะจบเบ็ดเสร็จเก่งก็คงสี่ห้าหมื่นนู่นแหละ ป้าก็เลยเรียนเองก็ได้ดอก <laughs> ก็เริ่มเรียนกราฟเองเหมือนกัน ก็มีคนสอนนะ เราก็ดูใครสอนเราก็เข้าไปดูตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูไปพอพอรู้บ้างนิดหน่อยไม่ถึงกับเก่ง พอให้มันรู้ว่าเราเข้าไปตอนนี้เราอยู่ดอยที่เท่าไหร่ <laughs> อะไรประมาณนี้ <laughs> ดอยสุดบอดอยสูงสุดบอคือดอยต่ำลงมาแน่แล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ดูแค่เรียนแค่แค่แค่ให้เอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เรียนรู้ด้วยตัวเองไป ดำดำน้ำไป พอมาเจอช่องหุ้นปันผลเนี่ยค่ะ อาจารย์แกก็เออ พูดเข้าท่าดีนะ ก็เลยลองทักเข้าไป ค่าสมาชิก แปดสิบ บาทเองค่ะ เออ อันนี้พูดกันรู้เรื่องเลย ราคานี้พูดกันรู้เรื่อง เดือนละ แปดสิบ บาท แล้วแกก็สอนไปให้ความรู้ไปคัดหุ้นอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ แปดสิบ บาทเราจ่ายได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็นี่แกกำลังจะเปิดคอร์ส แล้วคอร์สแกก็ สามพันห้าร้อย เอง อืม คอร์สแกจะถูกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ แต่ป้าไม่ได้เรียนนะ ป้าแก่เกินไปที่จะมานั่งเรียนแล้วล่ะ บ่ไหวแล้ว หัวไม่ค่อยไปแล้วหัวมีแต่จะไปทางฟังเพลงดูหนังฟังเพลงมากกว่า ให้มาคิดตัวลงตัวเลขอะไรคิดไม่ค่อยเก่ง ตอนแรกก็ว่าจะเรียนนั่นแหละ ว่าจะถามแกอยู่ สมัครแล้วไม่เรียนได้ไหม โอนเงินไปแต่บ่เรียนได้บ่ <laughs> หัว หัวบ่สามารถอีหลี สามพันห้าไม่แพงนะ ถูกนะ คือว่าป้าน่ะ ทำกำไรฟังช่องแกป้าทำกำไรได้หลายหมื่นแล้ว แค่สามพันห้านี่สามารถโอนให้แกได้สบายๆเลยแหละ อืม ไม่แพง แกคิดไม่แพง ถ้าเราแบบตั้งใจจะเรียนจริงๆอ่ะ มันจะได้ความรู้เลย เหมาะสำหรับคนแบบ จะก่อร่างสร้างตัวเนาะ ป้ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ ป้า พออายุห้าสิบกว่านี้แบบ สมองมันไม่ค่อยอยากคิดอะไรแล้วอ่ะ อยากเรื่อยๆ สบายๆ ไปมั่วๆ ไปวันๆ เล่นๆ ไป คุยไปคุยมาฝอยไปฝอยมาครบรอบอีกแล้ว คลิปนี้จะยาวที่สุดใน ตั้งแต่ทำคลิปมาเลยอะ <laughs> ฝอย ไปเรื่อยๆ คลิปอื่นป้าจะแบบห่วงแต่เรื่องชิ้นงานไง คลิปนี้จะแบบ อืม ชวนเพื่อนๆมาลงทุนกันนะ แต่ป้าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรด้วยนะ ครบรอบแล้วนะคะ ถักไปถักมาก็ครบรอบ ก็จบเหมือนเดิมเนี่ย พอจบนี่เห็นไหมคะ พอโซ่สามเสร็จแล้วก็แทงตรงเนี้ย ตรงที่จะจบนี่แหละ เนี่ย หลักแรกเนี่ย แทงลงไปจะจบก็แค่เปลี่ยนสีขึ้นมา ลายนี้ก็จะยากแค่ตอนเปลี่ยนสีนี่แหละ มันต้องเปลี่ยนสีตลอด ทุกแถว อ่อนกลางเข้มอ่อนกลางเข้มอยู่เงี้ยค่ะ เปลี่ยนขึ้นมาเสร็จ มันจะมีสองแบบนะ เมื่อกี้นี้เราเปลี่ยนสีเข้มขึ้นมาเสร็จแล้วเราล็อกไว้อย่างนี้นะคะ ล็อกโซ่หนึ่งไว้ เสร็จแล้วเราดึงขึ้นมาใช่ไหม ดึงขึ้นมาแล้วก็ F เลยใช่ไหมคะ แต่พอ แถวต่อไปอย่างแถวเนี้ยเป็นโซ่ห้านะคะ มันจะเป็นสลับกันพอโซ่ห้าแล้วก็แถวต่อไปก็จะจบแบบนี้ แถวต่อไปก็จะจบแบบโซ่ห้าเนี่ย เมื่อกี้ตอนแรกเราก็ขึ้นโซ่ห้าเนี่ยนะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วก็ข้ามมาลงตรงนี้ช่องเนี่ย ข้ามมาช่องหนึ่ง เนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นช่องเป็นโซ่ห้าเป็นช่อง พอตอนจบ แถวต่อไปจบปุ๊บเราก็ดึงปุ๊บเราก็ต้องมาลงหลักนี้เลยเนี่ย ลงรูนี้เลย นี่นะคะ หลักแรกหนึ่ง เอฟ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยโซ่สาม ก็จะมีการจบแบบสองแบบ เสร็จแล้วก็จะเหมือนเดิม ก็จะไป เอฟ สาม โซ่สาม เอฟ สาม โซ่สาม เหมือนเดิมเลยค่ะ ทั้งใบ ลายนี้ถ้าสลับสีสวยๆ สามารถทำขายได้นะ สลับสีนั่นบ้าง สีนี้บ้าง แปลกๆเนาะ เวลาถ่ายรูปออกมามันจะสวยไง พอเป็นสี ถ่ายรูปไปลงตรงนั้นตรงนี้มันจะสวยกับ สีรุ้งก็ไม่รู้เขาเลิกฮิตกันหรือยังเนาะ มีช่วงหนึ่งสีรุ้งฮิตมาก ช่วงนี้น่าจะ เลิกเลิกไปแล้วเนาะ เลิกเลิกเลิกซาซาไปแล้ว มาไวไปไว อะไรที่มันฮิตเร็วๆมันก็ เลิกเร็ว โซ่สาม เนี่ยถ้าเป็นเรื่องถักมันก็จะหมดเรื่องฝอยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นโซ่สาม เอฟ สาม โซ่สาม เอฟ สาม อย่างนี้ไปเรื่อยๆจน จน ได้ความยาวลงมาเต็มใบเลยค่ะ จากนี้ลงมานี่เลย จะมาเริ่ม จะมาเริ่มเพิ่มอีกทีก็ตอนที่เราทำปลายเนี่ย สามแถว ปลายสามแถว แล้วก็มีหยักๆตรงปลาย ตรง แถวสุดท้ายเนี่ย ขอบจะเป็นหยักๆ เป็นกลีบๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงตัวหมวก ตัวหมวกมันก็จะเป็น เอฟ สาม โซ่สาม เอฟ สาม โซ่สาม เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ ป้าถักมาได้เป็นตัวหมวกแล้วนะคะ นี่ ได้เป็นตัวหมวกมาแล้วทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แถวนะคะ คราวนี้ เราจะถักเกินของป้าก็ได้นะ เพราะว่ามัน แล้วแต่เรานะ บางคนชอบใส่หมวกที่มันปิดปิดหน้าหน่อย ก็ลองสวมดูนะคะ ให้มันถึงคิ้วอย่างเงี้ย บางคนก็ชอบปิด ปิดคิ้วเลยอะไรเงี้ย แล้วแต่เรานะ บางคนชอบเหนือคิ้วก็ลองไปสวมดู เพราะว่าส่วนเนี้ย อันนี้ป้าสวมดูแล้วมันถึงช่วงเหนือคิ้วพอดี คราวนี้ป้าก็จะทำบานนะคะ ตอนจบก็จบเหมือนเดิมเลย แล้วก็พอจบเสร็จ สาม สาม เอฟ นี้นะคะ เนี่ย สาม เอฟ เนี่ย ลงเป็น V ไปเลย ลง สอง เอฟ นะคะ ช่องละ หลักละ สอง เอฟ ลงเป็น V ไป สอง เอฟ สอง เอฟ สอง เอฟ คือเราเพิ่มส่วนที่ปีกบาน ส่วนบานของหมวก ปีกหมวกนะคะ พอทีนี้ลงมาถึงช่องข้างล่าง สาม เอฟ ล่างนี้ไม่เพิ่มนะคะ เอาไว้เหมือนเดิม ก็แค่ลง F ลงมาข้างล่าง อันนี้เป็นปลายไหมที่ป้าตัดทิ้งไปแล้วนะ สองสี ตรงปลายจะ จะเอาสีเข้มเป็นปีกหมวก สาม เอฟ ก็จะเป็น สาม เอฟ สาม วี สาม เอฟ สาม วี สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะยุ่งยากตอนเก็บปลายไหมนิดนึง สาม เอฟ สาม วี หนึ่ง วี แล้ว สอง วี สาม วี อ่า ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สาม วี สาม เอฟ สาม วี สาม เอฟ อย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ส่วนที่เป็นปีกหมวกบานๆนิดนึงนะคะ บริษัทห้างร้านใหญ่ๆที่เราซื้อของกันอยู่เนี่ยนะคะ มันจะมีหุ้นในตลาด คือหุ้นที่เราไปซื้อเนี่ยค่ะ ที่มีในตลาดเนี่ยนะคะ เขาจะมีชื่อบริษัทที่ลงท้ายต่อท้ายด้วยวงเล็บแล้วก็มหาชนนะคะ ถ้าเป็นบริษัทอะไรธรรมดาที่ไม่ไม่มีวงเล็บมหาชนนี่คือบริษัทจำกัดทั่วไปที่ใครๆก็เปิดได้แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ย มันจะมีวงเล็บต่อท้ายด้วยมหาชน คำว่ามหาชนต่อท้าย มหาชนก็คือ มหาชนก็คือพวกเรานี่แหละ คือมหาชนสามารถเป็นเจ้าของได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดให้คนทั่วไปซื้อขายได้อย่างเงี้ยค่ะ มหาชน แต่ถ้าบริษัทจำกัดทั่วไปเนี่ยก็คือ บริษัทที่เขาทำ ทำกิจการของเขาเองเป็นเจ้าของเองยังไม่ได้ไม่ได้ให้เราเข้าไปซื้อเข้าไปขายนะคะ ถ้าถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ปุ๊บเนี่ยจะต้องมีคำว่ามหาชนต่อท้ายอะค่ะ